เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าที่สวนท่านผู้ชมเลือกซื้ออยู่ครับที่สวนกว้างๆครับพื้นที่เยอะ แถมบ้านให้อีกหนึ่งหลังครับบ้านสองชั้นหลังใหญ่แถมไปเลย ครับเจ้าของคิดแต่ราคาที่ครับไม่ได้คิดราคาบ้าน อยู่เนี่ยครับ ติดถนนนะครับเดินทางสะดวกแต่มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวครับไม่ถึงกับเปลี่ยว มีเพื่อนบ้านตามลายทางมาครับแต่ก็อยู่แบบที่ใครที่มันอยู่กระจายใจครับไม่แออัดไม่วุ่นวายเงียบสงบเป็นส่วนตัว วิวดีมากครับพระอาทิตย์ตกมีสระน้ำให้ด้วย เดินทางจากถนนหลักเข้าไป 3.7 กิโลเมตรเท่านั้นเองตัวที่ดินเป็นที่นาเก่านะครับเพราะฉะนั้นดินดีน้ำดีแน่นอนปัจจุบันเจ้าของปรับเป็นที่สวน มีผลไม้หลากหลายชนิดครับสไตล์สวนผสมอย่างที่เห็นในรูปครับมีมะขามมะนาว เก็บผลผลิตได้แล้ว มีบ่อปลาด้วยนะครับบ่อปลาเอาดินมาถมในที่ดินนี้นะครับ เป็นหน้าดินครับไม่ใช่ก้นบ่อที่อื่นครับ เป็นทำเป็นบ้านสวนบ้านครับหลังใหญ่ครับ2ชั้น มีแท้งน้ำอุปกรณ์การเกษตรให้ครบสามารถสานต่อได้เลย แถมรถไถอีก1คันนะครับ มีให้ครบอุปกรณ์เกษตรมีรถไถ พร้อมอุปกรณ์และก็รถแบ็คโฮครับแบ็คโฮเล็ก PC 30 อีก1คัน สวนน่าอยู่ครับบรรยากาศดี รอบๆก็มีชุมชนห่างจากวัดประมาณ645 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้โรงเรียน หน้าดินเป็นดินลูกรังครับเดินทางสะดวกจากถนน4เลน ประมาณ 3.7 กิโลเมตรขายยกแปลงครับพื้นที่38ไร่นะครับ38ไร่กับอีก99ตารางวา ขายเพียง12ล้านบาทเท่านั้นครับ38ไร่พร้อมบ้าน1หลังครับ99ตารางวา ขายแค่12ล้านบาท แมคโครน้อยนะครับ PC 30เอาไว้ขุดหลุมปลูกต้นไม้ทำคลองไส้ไก่บ้านสวนคันดินกันได้สบายๆครับสามารถสานต่อกิจการได้เลยเจ้าของมีรถไถให้ด้วยครับ แปลงนี้อยู่โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านสวนโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงก่อนได้สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ